สวัสดีครับนักเรียน นี่ครูเมธาชมสุวรรณ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพ1หน่วยการเรียนรู้สารประกอบอินทรีย์ เรื่องความอิ่มตัวของสารประกอบไฮโดรคาร์บอนครับ ตัวชี้วัดที่เราจะใช้คือ ว 2.1 ม 5/14 ระบุสารประกอบอินทรีย์ประเภทไฮโดรคาร์บอนว่าอิ่มตัวหรือไม่อิ่มตัวจากสูตรโครงสร้างครับ คราวนี้เรามารู้จักคำว่าสารประกอบไฮโดรคาร์บอนก่อน สารประกอบไฮโดรคาร์บอนคือสารประกอบอินทรีย์ที่มีเฉพาะธาตุคาร์บอนและไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบครับ สารพวกนี้จะอยู่ในกลุ่มฟอสซิลเชื้อเพลิงฟอสซิล ก็คือพวกปิโตรเลียมแก๊สธรรมชาติถ่านหินอย่างเงี้ยครับ มันจะอยู่ในรูปแบบของผสมก่อน ซึ่งเขาต้องทำการกลั่นแยก หรือทำกระบวนการในการแยกสารพวกนี้ออกมาให้เป็นสารบริสุทธิ์ นะครับ คราวนี้ด้วยความที่มันองค์ประกอบมันเป็นเฉพาะคาร์บอนกับไฮโดรเจน ย้อนกลับไปเมื่อตอนที่เราเรียนเรื่องพันธะโควาเลนต์นะครับ พันธะโควาเลนต์เนี่ย C จะมีเวเลนซ์อิเล็กตรอน 4 ตัวถูกไหมครับ เพราะว่า C อยู่หมู่ 4 H จะมี 1 ดังนั้นเวลาที่เกิดสารประกอบไฮโดรเจนนั้น C จะมีหลักๆอยู่ 4 แขน ถ้าเราดูจาก C C จะมีการเกาะอยู่ 4 แขน H จะมี 1 เสมอครับ H จะมี 1 เดี๋ยวเรามาดูประเภทของสารประกอบไฮโดรคาร์บอนครับ สารประกอบไฮโดรคาร์บอนนะครับ เราจะมีอยู่ 3 ชนิดที่เราเรียกอันที่ 1 คือ แอลเคน อันที่ 2 แอลคีน อันที่ 3 แอลไคน์ครับ 3 ชนิดเป็นหลักๆ เรามาดูตัวแรกกันก่อน แอลเคนนะครับ ก็คือสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่โครงสร้างมีแค่พันธะเดี่ยวเท่านั้น จะเห็นว่าในสารประกอบองค์ประกอบนี้ มีแค่พันธะเดี่ยวก็คือมีเส้นตรงเส้นเดียวในการเชื่อมต่อระหว่างตัว C คาร์บอนด้วยกัน ที่สำคัญคือถ้าเป็นการพิจารณาทางสูตรทางคณิตศาสตร์ เราจะเรียกว่าสารตัวนี้เป็น CnH2n บวก2 n บวก2 n ในที่นี้คือจำนวนของคาร์บอนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะทำการใส่สูตรเพื่อหาว่าเป็นตัวแอลเคนจริงๆหรือเปล่า ลักษณะของแอลเคนเนี่ยครับ ถ้าเกิดเราใส่ตัวเลขไปตรงดูจากพิจารณาจำนวนของคาร์บอนแล้ว ถ้ามันเป็นไปตาม การคำนวณข้อนี้เราจะถือว่าเป็นแอลเคนครับ พูดง่ายๆคือถ้าเรามี C ทั้งหมด 6 ตัวจากรูปนี้นะครับ C 1 2 3 4 5 6 ตัว และ H เนี่ย ถ้าเกิดเราเอาจำนวนของ C คูณ 2 แล้วบวก 2 ในข้อนี้จะได้ 14 ใช่ไหมครับ <coughs> ถ้าเป็นไปตามสูตรตัวนี้ แปลว่ามันเป็นแอลเคน ดูนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 มีทั้งหมด 14 ตัว และต้องใช้สูตรนี้ในการคำนวณ แปลว่าสารประกอบที่มี C6H14 นี้เป็นแอลเคนครับ เดี๋ยวเราจะแยกแยะความแตกต่างเรื่องสูตรนี้อีกทีนะครับ ที่สำคัญ แอลเคนนี้จะเห็นว่าไม่มีพันธะอื่น ดังนั้น การที่จะเอาอะตอมมาทำปฏิกิริยาอะไรกับแอลเคนนั้นจะยากเพราะเนื่องจากว่าเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่ถือว่าอิ่มตัวแล้วนะครับ ไม่สามารถเข้ามาแทนที่ได้อีก ชนิดที่2 แอลคีน แอลคีนจะมีสิ่งที่เรียกว่าโครงสร้างพันธะคู่ ก็คือแทนที่จะเป็นขีดเดียวนะครับ <coughs> คราวนี้มันจะกลายเป็น2ขีด คือถ้ามี2ขีดปรากฏอยู่ในสารไฮโดรคาร์บอนนั้นก็จะถือว่าเป็นแอลคีนเลย เรื่องคำนวณตัวเลขของจำนวนไฮโดรเจนนะครับ ก็คือหลักการที่ว่าเราใช้ CnH2n โดย n นี่คือจำนวนของ C ที่มี ข้อนี้มี C อยู่ 1 2 3 4 5 6 เท่ากัน แต่มี H อยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 นะครับ มี C6 H12 เป็นไปตามสูตรคำนวณข้อนี้ เพราะฉะนั้น ตัวนี้ถึงเป็นแอลคีนครับ ที่แล้วก็ตรงนี้แอลคีนด้วยความที่มีพันธะคู่ พันธะคู่สามารถทำปฏิกิริยาได้ต่อ สามารถเติมไฮโดรเจนเข้ามาได้อีกจากปฏิกิริยาการเติมครับ ดังนั้นถือว่าไม่อิ่มตัวครับ อันที่3แอลไคน์ แอลไคน์จะเป็นโครงสร้างที่มีพันธะ3ครับ จะมีเส้นขีด3เส้น พันธะ3มันจะมี C ตัวหนึ่งมี3แขน มี4แขนเห็นไหมครับ มันจะมีเนี่ย1 2 3 4 1 2 3 4 มันจับทีเดียวตรงนี้3ก็เหลือแค่1ครับที่จะจับตัวอื่นได้ สูตรการหาคือ CnH2n -2 พูดง่ายๆคือพอเรามาแทนตรงนี้ C6 เหมือนเดิมครับ H มีอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 C6 H10 ดังนั้นเราต้องใช้สูตรตัวนี้ครับ เพื่อให้มันได้ตัวเลขที่เป็นสถานะของแอลไคน์ เป็นประเภทแอลไคน์นะครับ ที่สำคัญคืออย่างที่บอกเมื่อกี้ ถ้าเป็นพันธะคู่ไม่อิ่มตัว พันธะ3ก็เลยยิ่งไม่อิ่มตัวขึ้นไปอีกครับ คราวนี้เรามาดูครับสารประกอบเรื่องของสารประกอบไฮโดรคาร์บอนแบบรวม จะเห็นว่า เรามีครับถ้าสารประกอบไฮโดรคาร์บอนนั้นเรามี C ทั้งหมด 6 เราจะสามารถรู้ได้อย่างไรว่าแต่ละตัวเป็นแอลเคนแอลคีนหรือแอลไคน์คือดูจากตัวเลขเนี่ยครับเห็นไหมตัวเลขมันจะไม่เท่ากันมัน C6 เท่ากันก็จริงแต่ความอิ่มตัวมันจะไม่เท่า ตัวไหนที่ยิ่ง H เยอะนะตัวนั้นจะยิ่งอิ่มตัวแต่เราจะมาดูว่า H เยอะอย่างเดียวไม่ได้มันต้องเป็นไปตามสูตรคำนวณครับ วิธีการก็ดูง่ายๆว่าตัวนี้เป็นแอลคีนแอลเคนหรือแอลไคน์ควรจะดูแอลคีนก่อนเป็นหลักเพราะเนื่องจากว่ามันเร็วที่สุด เวลาเราเห็นตัวเลขนะครับ C6 เราตัวเลขของ C คูณ2ไว้ในใจก่อนเลยซึ่งในที่นี้ได้12ถ้าเกิดว่าตัวเลขที่อยู่ข้างตัวเลข H นั้นมีมากค่ามากกว่า2เท่าของแอลคีน แปลว่ามันเป็นแอลเคนครับ แต่ถ้าเกิดมันน้อยกว่า 2 เท่ามันจะเป็นแอลไคน์ไหมครับ คือ C6H12 มันเป็น 2 เท่าตามสูตร ถ้ามันมากกว่า 12 มันเป็นแอลเคน ถ้ามันน้อยกว่า 10 เท่าน้อยกว่า 12 จะเป็นแอลไคน์ครับ ดูง่ายๆ แล้วก็อย่าลืมเรื่องความอิ่มตัวไม่อิ่มตัวนะครับแอลเคนเท่านั้นที่อิ่มตัว นอกนั้นจะไม่อิ่มตัวครับ นะดูจากข้อนี้ จากสูตรสารประกอบไฮโดรคาร์บอน C7H12 เป็นประเภทใด เราก็เริ่มเลย ครูก็เริ่มเขียนแผนผัง C7H12 ครูก็แตกเลยให้มันเป็นแอลเคน แอลคีน แอลไคน์ตามสูตร แล้วเราก็ทำการบวกให้สำเร็จครับ ก็จะได้ว่า อันแรก C7H16 ไม่ตรง นี่เป็นลักษณะของแอลเคน C7H14 อันนี้แอลคีน C7H12 อันนี้แอลไคน์ถูกต้องครับ แปลว่าคำตอบสารตัวนี้ C7H12 ถือเป็นแอลไคน์เพราะมันเป็นไปตามสูตรตัวนี้ หรือถ้าพูดอีกอย่างนึงคือที่ครูบอกวิธีการเมื่อกี้คือเราคิดไว้ในใจก่อนเลย C7H12 C7 ใช่ไหม ถ้า S ปกติต้อง S มัน 14 ถ้า S 14 จะเป็นแอลคีน แต่ถ้ามันน้อยกว่า 14 มันเป็นแอลไคน์ครับ วิธีการดูง่ายๆ อ่ะเรามาดูวันนี้กันดีกว่า จากตารางนี้ให้ทำการระบุประเภทของสารว่าเป็นแอลเคน แอลคีน หรือแอลไคน์อิ่มตัวไม่อิ่มตัวนะครับ C3H8 แอลเคน แอลคีน หรือแอลไคน์ครับ C3 3 คูณ 2 ได้ 6 8 มันมากกว่า 6 หรือน้อยกว่า 6 ครับ มากกว่า 6 ถ้ามากกว่า 6 มันก็ต้องเป็นแอลเคน ซึ่งถ้าเป็นแอลเคนมัน ก็จะอิ่มตัวไปด้วยอย่างที่บอกแอลเคนจะอิ่มตัวเสมอครับ ตัวอื่นจะไม่อิ่ม C5 S10 2 เท่าพอดีเป็นแอล คีน แล้วก็ไม่อิ่ม C6 H มันต้องควรจะเป็น 12 แต่มากกว่า 12 ก็เลยเป็นแอล เคนครับ แล้วก็อิ่มตัว C7S14 7 คูณ 2 ได้ 14 2 เท่าพอดีแปลว่าเป็น แอลคีน ไม่อิ่มตัว C8 8 2 16 แต่ตัวนี้มันน้อยกว่า 16 มันก็เลยเป็นแอล ไคน์ ไม่อิ่มตัวครับ นะครับ วันนี้ก็จะมีทำเหมือนกับตารางเมื่อกี้ใน Google Form ให้นักเรียนติ๊กว่าสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่เราเห็นนั้น เป็นประเภทแอลเคน แอลคีน หรือแอลไคน์แล้วก็เป็นแบบ อิ่มตัวหรือไม่อิ่มตัวครับ สำหรับวันนี้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ